เปิดใจเหมือนกันนะครับเปิดใจเหมือนกัน ทุกอย่างเราทำได้ให้คิดเชิงบวกไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพูดพร้อมกันนะครับฉันทำได้แล้วก็ชูมือขึ้นมานะครับฉันทำได้ ฉันเก่ง
เก่ง
ฉันฉลาด
ฉันฉลาด
ฉันยอด
ฉันยอด
Yes I can
Yes I can.
Yes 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 นี่เหมือน
Yes.
เออต้องกระตุกมือนะใส่อารมณ์เราต้องมีอารมณ์ร่วมนะ Yes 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 นี่อย่างนี้ครับได้สะใจ เหตุการณ์นะครับปัจจุบันเนี้ยเนาะเราเจอไหมโอ้ไฟไหม้โรงงานพนักงานบาดเจ็บนะครับพิการแล้วก็ตาย เราเจอข่าวในทีวีนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเห็นเลยว่าสรยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่เอาข่าวอุบัติเหตุมาพูดในตอนเช้าเป็นการเตือนสติก่อนที่เราจะไปทำงานกันก็จะพูดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นช่องแรกเลยที่ผมดูนะครับคือช่องของสรยุทธ์ช่องสามนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเรามีความรู้สึก